ครับก็มาถึง อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ทางด้านนี้จะเป็น ด้านทิศเหนือของลำน้ำโขงนะครับ ทางฝั่งตรงข้ามที่เห็น อยู่ลิบๆนะครับสีขาวก็คือทางฝั่งเวียงจันทร์ฝั่งนครเวียงจันทร์นะครับ ลงมาทางด้าน ขวามือ ฝั่งตรงข้ามนะครับจะเห็น พี่น้องชาวลาว นะครับ กำลังตกเบ็ดนะครับกำลังตกเบ็ดกัน เห็นร่มนะครับเห็นร่มกลางอยู่นั่งอยู่ริม ชายหาดนะครับ นี้เป็น ด้าน ฝั่ง อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ เป็น หมู่บ้านริมฝั่งโขงนะครับก็ร่มรื่นนะครับน่ามอง น่าอยู่น่าพักนะครับ เงียบสงบ ก็ทำสถาน ที่ท่องเที่ยวนะครับทำทางเดินทางรถจักรยานนะครับ น่าที่จะมาท่องเที่ยวนะครับขอเชิญชวนนะครับมาท่องเที่ยวได้นะครับ อันนี้เป็น อำเภอศรีเชียงใหม่เป็นอำเภอที่ร่มรื่นนะครับเป็นเงียบสงบ บรรยากาศก็จะแตกต่าง จาก อำเภอสังคมนะครับ เดี๋ยวจะพา ขับรถไปเรื่อยๆนะครับแวะริม เลาะริมโขงไปเรื่อยๆนะครับ จะแวะชมบรรยากาศริมโขงไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือ เป็น ลำน้ำโขงข้ามไปฝั่งโน้นก็เป็น สปป.ลาวนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่ก็เป็นอำเภอที่เงียบสงบ อำเภอหนึ่งนะครับ แต่ พื้นที่และก็บรรยากาศจะ แตกต่าง จากอำเภอ สังคมที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แตกต่างกัน อำเภอศรีเชียงใหม่จะไม่ค่อย มีภูเขานะครับ แต่ถ้าฝั่งติดกับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีก็จะ เป็นภูเขาสูงนะครับ เห็นอยู่ลิบๆทางฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งของสปป.ลาว อันนี้เป็นลานนะครับลาน สันทนาการของชาวอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ คือฝั่งของนครเวียงจันทน์นะครับ จะเห็นเป็นตึกรามเป็นอาคารเยอะแยะนะครับ นี่คืออำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ ฝั่งตรงข้ามนครเวียงจันทน์นะครับ น้ำโขงตรงจุดนี้ก็ลดลงเยอะนะครับ ที่เห็นอยู่ลิบๆ นะครับ ทางฝั่ง สปป.ลาวครับ เด็กกำลังเล่นน้ำอยู่ตามชายหาดนะครับ ในช่วงนี้ประมาณเกือบๆ 5 โมงเช้า ก็อากาศก็ร้อนนะครับ ถ้าท่านจะมาเที่ยวนะครับ ก็อยากให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา อากาศจะเย็นสบายนะครับ ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับ ช่วงนั้น ลานพญานาคนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่ สวยงามนะครับ สวยงาม ก็เป็นลานที่ทางอำเภอศรีเชียงใหม่ทำขึ้นมา สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อน และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่คืออำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอเล็กๆ เงียบสงบอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะครับ